ผมเราเล่นตอนเดียวเหมือน
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงเรื่องละคร
ตำรับแม่ ใช่ค่ะตำรับแม่เป็นยังไงคะ ตำรับแม่
ค่ะตำรับแม่นะคะ
ตำรับแม่อะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ คู่สามีภรรยาแต่งงานใหม่ครับ
นี่นะคะคู่นี้นะคะ
เอสเธอร์กับผมครับ
ให้เขาอยู่ด้วยกันไหม
แม่อยู่ด้วยต้องแม่
ไม่ต้องนะโอเค
ก็ใช้ชีวิตตามยถาครับก็คือมีกินเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นแต่วันหนึ่งก็คือเราอยากที่จะเหมือนเอสเธอร์เขาก็อยากที่จะลองทำอาหารลองทำความยั่งยืนทางอาหารด้วยตัวเองให้มันเกิดขึ้นในบ้านนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะเรียนรู้วิธีการทำอาหารแต่ว่าติดที่ว่าเอสเธอร์เป็นคนทำกับข้าวเก่งมากที่สุดใน
สี
เรื่อง
ภรรยาชื่อสี
ภรรยาชื่อสี
ลูกแอนชื่อเฉิงตู
ชื่อเฉิงตู ติดที่ว่าเขาทำอาหารเก่งมากๆเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
เป็นเรื่องไม่จริง เป็นเรื่องไม่จริงค่ะในเรื่องเราก็อยากจะแบบว่าดูแลสามีดูแลงานบ้านอยากจะ
พูดให้มันเต็มเสียงสิลูก
ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูแลสามี
ใช่ค่ะก็เลยฝึก ในแต่ละตอนเราก็จะไปเจอกับแม่ๆในแต่ละตอนแล้วก็จะมีเมนูใหม่ๆทุกๆตอน
เอาเป็นว่าสรุปก็คือเรื่องนี้คนดูนะคะคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้ชม เรื่องราวที่เกี่ยวกับอาหารไทยซึ่งเป็นตำรับอาหารไทยที่สามารถที่จะเยียวยาแล้วก็ สานสัมพันธไมตรีในครอบครัวโดยมีอาหารเนี่ยเป็นศูนย์กลางที่แบบเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนแบบการขัดแย้งกันระหว่างสามีภรรยาหรือว่าในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็แต่ละเมนูที่เรานำเสนอในเรื่องนี้ก็จะแบบ ช่วยแบบสานสัมพันธ์ให้แบบว่ามีความรักความเข้าใจเกิดขึ้นในครอบครัว ก็จะโดยประมาณนี้ ค่ะ
ซึ่งการทำอาหารเนี่ย
ค่ะ
มันดูดีหรืออะไรยังไงคือแบบ
อ้าวพี่มันก็ต้องดูดีไหมอ่ะ อาหารมันจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารไทยที่บางอย่างบางเมนูเนี่ยอย่างเช่นหมูปิ้งเนาะ
ค่ะ
หมูปิ้งเนี่ยทุกคนก็อาจจะชินว่าเฮ้ยหมูปิ้งก็ทั่วไปแต่ว่าของเราจะเป็นสูตรโบราณซึ่งมันมีความหอมว่ามันทำไมหมูปิ้งมันถึงได้หอมผิดที่แบบผิดหมูปิ้งทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูในตำรับแม่ซึ่งแบบลูกชายแอนเนี่ยเฉิงตูก็จะเป็นคนที่ชอบกินหมูปิ้งมาก
เรียกว่ากินไปน้ำตาไหลไป
ใช่ใช่ใช่
แล้วนักแสดงท่านอื่นนะครับ
นะ
บทบาทยังไงบ้าง
มีใครรับไปเลยบ้าง
ตูนค่ะก็รับบทเป็นปริยาค่ะเป็นเพื่อนกับ
เอาถือให้ถือให้เอา
เป็นเพื่อนกับศรียดาค่ะก็
ขอบพระคุณเกินผม
ผู้กำกับละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้อนนะสิ
ก็รับบทเป็นออร่านะคะก็อยู่ใน part ที่สร้างสีสันค่ะก็ เราก็ทำอาหารเป็นเนาะเราก็มาเข้ามาแบบมาช่วยเติมสีสันให้อาหารอะไรอย่างนี้ค่ะมาช่วยแบบ guideline อาหาร อะไรหนักเหรอ
ร้อนเลยสิ
โอเคค่ะ
เฉิงตูเป็นสุภาพบุรุษมากลูก
ครับผม
อันนี้งานนี้งานนี้งาน
ลูกอ่ะ
รับบทเป็นแพรรี่นะคะ ก็เป็นกลุ่มเพื่อนของเสียดา
สียดาค่ะสียดา
เป็นตัวสร้างสีสันในเรื่องเหมือนกัน
สีอะไรคะบอกมาเดี๋ยวนี้ สร้างสีสันสีอะไร
ทุกสีเลยค่ะ แล้วก็ตอนที่ไปถ่ายนะรู้สึกว่า ตื่นเต้นมากเพราะว่าได้กินหมูกระทะในวัดด้วย
อ๋อใช่
อันนี้คือ spoil
หมูกระทะค่ะหมูกระทะ
ต้องรอดูต้องรอดู
ครับผมก็รับบทเป็นพรานครับก็เป็นชายที่คิดว่าภรรยาจะต้องทำกับข้าวอร่อยครับ
มีความเชื่อว่าภรรยาจะต้องทำกับข้าวอร่อย
แม่บ้านที่ดี
ต้องสวยด้วยเป็นแม่บ้านที่ดีด้วยทำกับข้าวอร่อยด้วย
คือเรียกง่ายว่าโยนภาระ
ประมาณ
พี่แอนนะครับ
อ้าวแอนพูดไปแล้วแน่เข้าใจว่าแอนพูดไปแล้วสิ
พี่แอนเป็นแม่ผม
แอนเป็นในเรื่องก็เป็นคุณแม่นะคะ ซึ่งมีลูก3คน ชื่อเฉิงตู้ นารา แล้วก็เปียงยาง มีสามี2คนในเรื่อง เป็นสาวภูเก็ตนะคะ แล้วก็ทำอาหารแบบ อร่อยเป็นเสน่ห์ปลายจวัก ถึงแบบลูกสะใภ้ศรียดาถึงขั้นต้องโทรมาถามว่าแบบเฉิงตูเนี่ยชอบกินอะไรที่จะทำให้แบบเฉิงตูแบบอารมณ์ดีอร่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเรื่องราวก็โดยรวมก็จะประมาณนี้พูดหมดเดี๋ยว spoil เดี๋ยวแบบว่า
นี่คืออย่างในแต่ละตอนนี้จะมีเมนูมากกว่าหนึ่งเมนูไหม
แหมถ้ามีเมนูเดียวคงจะน่าเบื่อแย่คงจะมีหลายเมนูค่ะ <laughs> มีหลายเมนูแต่บอกหมดไม่ได้ต้องสำหรับใครที่ชอบกินแล้วก็แบบว่าแบบ healthy ด้วยเนาะเป็นแบบ ก็จะต้องพลาดไม่ได้ค่ะ
งานนี้น้ำหนักขึ้นเลยกันไหม
น้ำหนักขึ้นไหมลูกน้ำหนักขึ้นไหมแม่ได้ข่าวว่าลูกไปทำนามาด้วยแม่เห็นใน TikTok ของลูกอ่ะ
ค่ะก็มีขึ้นค่ะมีขึ้นบ้างค่ะ
แล้วเราต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง เตรียมความพร้อมในการทำอาหาร
ไม่เตรียมเลยค่ะ เราไปด้นสดหน้างานเลยค่ะ เพราะว่าในเรื่องคือเราต้องเรียนรู้อยู่แล้ว จากทำกับข้าวไม่เป็นจนค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่แบบ ที่อันรู้สึกว่ามันเป็น ที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือว่าในเรื่องของความต่างของ generation ใน generation ของแม่กับ generation ของลูกๆเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะมี เรียกว่าเป็นแบบ มีปมซึ่งกันและกันอย่างแม่กับลูกก็จะมีปม แต่ว่าอ่ะ พอลูกแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยลูกศรีก็แบบมาช่วยสมานให้ครอบครัวมันดีขึ้นตรงนี้อันว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับคนที่แบบชอบดูเรื่องที่มันแบบ เกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับละครตำรับแม่นะคะขอบคุณค่ะ